สวัสดีครับ มาอัปเดตตัว อี เอ Trade ข่าวนะครับ ซึ่งเป็นตัว เวอร์ชันล่าสุด ชื่อว่าตัว New Trading Semi Auto นะครับ ก็ตัวนี้มีเฉพาะเป็นเวอร์ชันของ เอ็ม ที ห้า นะครับ อี เอ ตัวนี้จะเป็น กึ่ง auto เป็น Semi Auto ก็จะสามารถที่จะเลือกรูปแบบการเทรด ก่อนข่าวได้ทั้งหมด สิบเอ็ด รูปแบบ สำหรับสายเทรดข่าว Non-Farm นะครับ หรือว่าข่าวที่มี การวิ่งแรงๆนะครับ ก็เดี๋ยว มาดู ตัวนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ อี เอ ของเราอยู่ที่ลำดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เป็น New Trading Semi Auto เวอร์ชันหนึ่ง กลยุทธ์นะครับก็ เป็นเครื่องมือช่วยตั้ง Pending Order นะครับ ก่อนข่าวออก เราสามารถที่จะตั้งได้เลยว่าเราต้องการ วางออเดอร์ในฝั่งไหนตามที่เราต้องการนะครับ เปลี่ยนรูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับ พวก buy stop sell stop buy limit sell limit นะครับ เวอร์ชัน เอ็ม ที สี่ ไม่มีนะครับ ก็ เอ็ม ที ห้า สำหรับ ลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ กดคลิกเข้ามาแล้วก็ ดาวน์โหลดไฟล์ อี เอ ไป ทดลองใช้ได้เลยนะครับสำหรับบัญชี demo นะครับ แต่สำหรับบัญชีจริงนะครับ ก็ สนับสนุนทีมงานนะครับ ก็อาจจะต่อลิงก์ ไอ บี นะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้เลย จะมีคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งาน แล้วก็ มีไฟล์ อี เอ ให้นะครับ เป็นเวอร์ชัน demo นะครับ เอาไปทดลองใช้กันก่อน โอเค ก็ คู่มือนะครับ เดี๋ยว คู่มือการใช้งานของตัวนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สิบสี่ หัวข้อนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู หัวข้อที่หนึ่งเลยนะครับว่า เราสามารถที่จะเลือกได้ สิบเอ็ด รูปแบบเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัว pending buy stop แล้วก็ sell stop แล้วก็ buy limit sell limit นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะ มาดูตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยว จะไปทดลองกับตลาดจริงให้ดูนะครับ ว่าเขาใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ว่าเราจะ วาง pending ก่อนข่าวออก กี่โมงนะครับ ยกตัวอย่างถ้าข่าว non farm นะครับ ข่าวที่ วิ่งแรงๆค่าเงินของ ยู เอส ก็อาจจะประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ก็ เราสามารถที่จะตั้งได้ว่าเราต้องการ ให้ อี เอ เราเปิด pending order เนี่ย ก่อนข่าวออก กี่นาทีนะครับ ตัวนี้ยกตัวอย่างข่าวประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เราตั้ง ไว้ทุ่มยี่สิบแปด ให้เขาวาง pending ตามที่เราคาดการตลาด คาดการทิศทางนะครับ ประมาณนี้ ถ้าราคาไม่วิ่งนะครับ ตัวนี้เขาก็จะ Cancel นะครับเขาก็จะ delete order ออกไป หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งตัวนี้ได้นะครับว่ากรณีที่ข่าวมันไม่วิ่งกระชากนะครับ ราคาไม่ไปไหนพูดง่ายๆใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะ cancel delete order ออกทั้งหมดทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ หัวข้อที่ สี่ ก็เรื่องของ stop loss เราต้องการ stop loss เท่าไหร่ สามร้อย point take profit เท่าไหร่ สามพัน point เป็น point นะครับ ตัวนี้ เราก็จะมีเรื่องของ pending adjust นะครับ pending adjust ตัวนี้ เราตั้งไว้ที่ ห้าร้อย กรณีที่เราต้องการใช้งานเราก็เปิด on นะครับ ก็ ตัวนี้ ปัญหาก็คือ ที่เราเจอในของการเทรดข่าวนะครับ ในระหว่างก่อนที่ นาทีสุดท้ายวินาทีช่วงสุดท้ายของข่าวจะออกนะครับ เขาก็จะกระชาก เหมือน เหมือนการหลอกหลอกเราก่อนนะครับ ทิศทางหลอกเราก่อน ตัวนี้เขาก็จะ adjust ระยะให้นะครับว่า มันต้องวิ่งแรงจริงๆนะครับ กระชากติ๊กเดียวเนี่ยก็คือทะลุไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง โหมดตัวนี้ก็จะ ช่วย adjust ให้เรานะครับ ถ้าเราเปิด on ตัวนี้ก็จะใช้งานตัวนี้ ถ้าเราไม่ต้องการเปิด เราก็ปิด off ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ขนาดล็อตนะครับ เราต้องการใส่ล็อตเท่าไหร่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือ ตามที่เรา เอ็ม เอ็ม นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็ในเรื่องของ trailing นะครับ ก็จะมี trailing เข้ามาช่วยนะครับ เราต้องการ ให้ trailing มันช่วยทำงานนะครับ กรณีที่ราคาวิ่งไปแล้ววิ่งกลับ เราจะเห็นบ่อยๆนะครับ ก็คือ ส่วนมากข่าว non-farm นะครับ จะวิ่ง สอง ทิศทางนะครับ เราเราจะโดนโดนโดนลาก สอง ฝั่งเลยนะครับ เราก็มีฟังก์ชันตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับ ก็จะมี trailing start นะครับ trailing step แล้วก็ trailing stop โอเค แล้วก็จะมีเรื่อง magic number นะครับ กรณีที่เรารันหลายคู่นะครับ ก็ ใส่ magic number เลขตรงนี้ไม่ให้ซ้ำกันนะครับ แนะนำ ให้รันคู่เดียวนะครับ คู่ทองก็อาจจะใส่คู่ทองคู่เดียว หรือว่าจะคู่เป็น ยู เจ หรือว่า จี ยู นะครับ ก็แนะนำรันคู่เดียวนะครับ เพราะว่า ค่าเงิน ยู เอส ก็จะวิ่งในทิศทางที่ เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้เหมือนที่บอกไปนะครับ เมื่อกี้ที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ จนถึง หัวข้อที่ สิบสี่ โอเค ก็ ในรูปแบบของ การ pending นะครับ ใน ตัวการเปิดออเดอร์ของ เอ็ม ที ห้า ก็จะมีในในการเลือกอยู่แล้วนะครับ buy limit sell limit buy stop sell stop นะครับ ยกตัวอย่างของ ตัวนี้นะครับก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของ pending order ก็เดี๋ยวมาทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ buy stop หมายถึงว่ากรณีที่ยกตัวอย่างราคาเราอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ เราตั้ง buy stop ไปที่เส้นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าราคาอยู่ตรงนี้แล้ววิ่งมาชนตรงนี้ เขาก็จะเปิดหน้า buy ให้เรา ทำความเข้าใจก่อนนะครับทำความเข้าใจก่อนว่า รูปแบบการ buy stop กับ sell stop กับ buy limit กับ sell limit มันทำงานยังไงนะครับ คำว่า buy stop ก็คือ ราคาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงตรงข้างล่างเส้นสีน้ำเงินนะครับ วิ่งไปชนทะลุเส้นสี เส้นปะสีน้ำเงินก็คือเขาจะเปิดไม้ buy ให้เรา ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเป็น buy limit กรณีที่ราคาอยู่ด้านบนนะครับ แล้ววิ่งลงมา ชนกับ เส้น ปะสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เขาก็จะเปิด หน้า buy ให้เรา จะจะสวนทางกันนะครับกับ buy stop กับ buy limit ก็ตรงข้ามกันนะครับ ในกรณีที่เราเปิดไม้ sell stop นะครับ ราคาอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงหางลูกศรตรงนี้นะครับ มาแตะเส้นที่เราตั้งนะครับ เขาก็จะเปิด sell ให้เรา กรณีเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ตรงนี้ วิ่งมาชน เส้นสีน้ำเงินตามราคาที่เราตั้ง เป็น sell limit เขาก็จะเปิดไม้ sell ให้เรา ประมาณนี้นะครับสำหรับ การวาง pending order เป็นพื้นฐานเลยนะครับ โอเค มาดูรูปแบบที่หนึ่งนะครับ รูปแบบของ buy และ sell stop นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าของการทำงานของ อี เอ จริงนะครับ ผมแคปมา อธิบายทีละรูปแบบจะได้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกับหน้างานจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมตั้ง รูปแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือ pending buy และ sell stop นะครับ อี เอ เขาก็จะวาง pending ให้เรา นะครับ ตาม ตรงนี้ ถ้าเราจะดูตรง มุมซ้ายบนสุดนะครับ ก็จะมี ตรง information ตรงนี้ขึ้นมาว่าเป็น start กี่โมงนะครับ ยกตัวอย่าง เก้าโมงสี่สิบสองนาทีนะครับ time ตรงนี้ข้างล่างก็คือจะเป็นการนับ ถอยหลังนะครับ เขาก็จะเปิดออเดอร์ให้เรา วาง pending ให้เรานะครับ ตัวนี้มาดูนะครับว่า ตอนนี้ราคาอยู่ตรงตรงนี้นะครับ เส้นสีเทาตรงกลางตรงนี้ เป็นการดักสองฝั่ง นะครับ ถ้าราคา ในช่วงที่ข่าวออกเนี่ยวิ่งทะลุฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เขาก็จะ cancel ฝั่งตรงข้ามนะครับ เราตั้งตรงนี้เป็น ระวาง pending สองฝั่งนะครับ buy stop แล้วก็ sell stop เอส แอล ที่ สามร้อย แล้วก็ ที พี ที่ สามพัน จุด ตามที่เราตั้งนะครับ ถึงเวลาข่าวนะครับเขาวิ่งทะลุขึ้นไปนะครับไปชน ฝั่ง buy stop เขาก็จะเปิดหน้า buy ให้เรา เขาก็จะ delete ฝั่ง sell stop order ข้างล่างนะครับเป็น pending ข้างล่างให้เราเพราะว่าเขาได้ ออเดอร์ของฝั่ง หน้า buy ไปแล้ว ถ้าถึงระยะตามที่เราตั้งถ้าเราใช้ตัว pending เข้ามาช่วย ถ้าเราใช้ตัว trailing เข้ามาช่วยนะครับเขาก็จะ ขยับ trailing ให้เราเพื่อกันหน้าทุนให้เรานะครับตามที่เราตั้งเพราะว่า ถ้าราคากระชากลงมานะครับ ถ้าเราไม่มี trailing เข้ามาช่วย ก็คือเราก็มาโดน เอส แอล นะครับ ก็คือส่วนมากจะวิ่งสองทาง มาดูตรงข้างล่างนะครับตรงนี้ ก็จะมีการวาง pending order นะครับ เราจะเห็นว่ามัน ตรงนี้เป็นการวางอยู่นะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ก็จะมี order สอง สอง order ให้เรา โอเคประมาณนี้ ต่อมานะครับในรูปแบบที่สองนะครับเป็น buy limit buy และ sell limit นะครับ ความหมายของตัวนี้ ก็คือถ้า ถ้าราคาวิ่ง ขึ้นไปชนตรง เส้นสีน้ำสีเขียวตรงนี้นะครับเส้นปะสีเขียวเขาก็จะ เปิดไม้เซลล์ ลงมาให้เรา จะตรงข้ามกันนะครับ ถ้าราคา ลงมาชนเส้นข้างล่างนะครับเป็น buy limit เขาก็จะเปิดหน้า buy ให้เรา เหมือนเป็นการคาดการณ์นะครับว่าเฮ้ยราคามันอาจจะ วิ่งหลอกลงเราลงมาก่อนนะครับเพื่อวิ่ง มาที่ทางหนึ่งแล้วก็ อาจจะเป็นแนวรับแนวต้านตามที่เราวิเคราะห์นะครับอาจจะเป็นจุด price cluster หรือว่าเป็น bid นะครับเราก็อาจจะวางว่าเราจะตั้งไว้ที่ buy limit ที่เท่าไหร่ sell limit ที่เท่าไหร่ ทำงานเหมือนกันนะครับถ้าได้ออเดอร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วเขาก็จะ delete ฝั่งตรงข้ามออกไปนะครับแต่ถ้าเรา วาง pending แล้ว อี เอ วาง pending ให้แล้วถ้า ในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง ราคาไม่วิ่งไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับก็คือไม่ได้ทั้งสองฝั่งเลยเขาจะ cancel delete order ทั้งหมด ให้เรานะครับตามตามเวลาที่เราตั้ง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นการ buy วาง buy limit แล้วก็ sell limit นะครับโอเค มาดูตัวที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของ buy และ sell limit ทีนี้เราจะสังเกตนะครับ เราจะสังเกตว่าเรา bias หน้า buy ยกตัวอย่างนะครับตัวนี้ ข้างล่างจะเป็น buy limit ข้างบนจะเป็น buy stop ถ้าใคร bias หน้า buy นะครับก็คือมองว่าเฮ้ยข่าวนี้น่าจะขึ้นเราต้องมาใช้โหมดนี้ ความหมายตัวนี้ก็คือถ้าราคาวิ่ง ทะลุขึ้นไปเส้นสีน้ำเงินนะครับ buy stop เขาก็จะ ได้ order buy ให้เราเลย หรือว่าใครจะ หรือว่ามันจะย่อลงมาก่อนนะครับมาชนตัว buy limit ให้เรา เขาถึงจะมาเปิดตรง เส้นข้างล่างให้เรา ใครที่จะ bias หน้า buy นะครับให้ใช้ตัวการวาง pending ที่สามตรงนี้นะครับ buy stop แล้วก็ buy limit นะเหมือนกันก็จะมี การวาง pending อย่างนี้นะครับ โอเค ในทิศทางตรงข้ามกันนะครับ รูปแบบที่สี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของ sell นะครับ sell stop แล้วก็ sell limit ใครที่ bias หน้า sell นะครับ ก็เหมือนกันนะครับถ้าราคาอยู่ตรงนี้แล้ววิ่งขึ้นไป ราคาวิ่งขึ้นไปแตะสีเขียวเขาก็จะเปิดไม้ sell ให้เรา ถ้าราคา วิ่งลงมาต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็จะ cancel order ไปนะครับ ตรง sell limit sell stop ตรงนี้ก็จะ cancel order ไปแล้ว นะครับ แต่ถ้า ตรงตรงตรง sell limit ถ้าเราได้ order แล้วถ้าราคามันวิ่งขึ้นไปต่อตรงนี้เราก็จะชน เอส แอล ตาม จำนวน เอ็ม เอ็ม ที่เราตั้งนะครับว่าเราจะ เอส แอล กี่ กี่จุดนะครับตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ถ้าในเรื่องของ ที พี เราก็ตั้งตามที่เราตั้งนะครับถ้าตัวนี้ก็คือ สามพัน สามพัน point ประมาณนี้นะครับ รูปแบบที่ห้านะครับก็จะเป็นในเรื่องของ pending buy stop นะ รูปแบบที่ห้าก็คือ เราก็ bias หน้า buy เลย นะ ก็คือไม่ไม่ได้ซับซ้อนนะครับก็คือ เมื่อราคาวิ่ง ไปชนเส้นสีสีเขียวเส้นปะสีเขียวนะครับเป็น buy stop เขาก็จะเปิดหน้า buy ให้เรา ประมาณนี้ แล้วก็รูปแบบที่หกนะครับ ก็จะเป็น sell stop เหมือนกันนะครับ ถ้าราคาลงมานะครับ เราก็จะได้ออเดอร์ sell แต่ถ้าราคาขึ้นไปฝั่งเนี้ย ราคาขึ้นไปฝั่ง buy เราก็จะไม่ได้ออเดอร์นะครับ รูปแบบที่เจ็ดนะครับ เป็นเรื่องของ buy limit ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามองว่าราคามันจะย่อลงมาก่อน ตามจุดนี้ ตามที่เราตั้งไว้ง่ายๆ พอได้ราคาตรงนี้ปุ๊บ เราก็ เรามองว่าเฮ้ยมันจะ ขึ้นไปข้างบนต่อ มันกระชากลงมาก่อน แล้วก็ขึ้นไปต่อ ก็เลือก รูปแบบที่เจ็ดนะครับ เป็น buy limit เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามองว่าเป็นฝั่งลงนะครับ เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น sell limit นะประมาณนี้ รูปแบบที่เก้านะครับ ก็จะเป็น เรื่องของการวาง position นะครับ ตัวนี้เขาจะวางให้เราทั้ง สองฝั่งเลยนะครับ position ก็คือเราวางออเดอร์เลย เราไม่ได้วาง pending นะครับ เราสังเกตตรงนี้นะครับ เขาก็จะได้ออเดอร์นะครับ ก็คือมีกำไรขาดทุนก็คือเราต้องการเปิดทั้งสองฝั่งเลย จะสังเกต magic number นะครับ ตรงนี้ ถ้าใครรันหลายคู่นะครับ แนะนำให้เปลี่ยน magic number นะครับ อาจจะคู่อื่นจะเป็น สี่ สาม สี่ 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 ห้า นะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้ เป็น position ก็คือ เขาเปิดออเดอร์ให้เราเลยนะครับ ทั้ง buy แล้วก็ทั้งฝั่ง sell รูปแบบที่สิบนะครับนะ เรามองว่า มันจะขึ้นนะครับ เราก็กด buy เลย อ่ามันก็จะได้ออเดอร์มาทันทีนะครับ แล้วก็สิบ สิบเอ็ด ก็จะเป็นเรื่องของ sell limit อ่าเป็นเรื่องของ position นะครับ ก็ตัวนี้ก็ออกออเดอร์เลย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว มาดู การทำงานของ อี เอ นะครับ โอเค ก็ ตัวนี้นะครับเป็นตัว new นะครับ New Trading SemiAuto นะครับ โอเค การ input เรานะครับ ก็มาตรง common แล้วก็มาติ๊กตรงตรงนี้นะครับ ลาตรงนี้ ก็มา มาตรงนี้นะครับว่าเราจะเลือกตัว แบบไหนยกตัวอย่าง ผมยกตัวอย่างให้ตัวแรกนะครับ เป็น ฝั่ง buy stop แล้วก็ sell stop ตรงนี้ ทีนี้เราต้องการให้ อี เอ มันเปิดออเดอร์ให้เราช่วงข่าว ตอนไหนนะครับ ตอนนี้ให้เราใส่ตรงเวลาปกติเลยนะครับ ตอนนี้ เก้าโมงห้าสิบสาม เราก็ใส่ ศูนย์เก้า ห้าสิบสี่ เลยก็ได้นะครับ อ่ะ เราก็กดโอเค อ่ะ เมื่อกี้เราตั้งมันตรงเกินไปนะครับ เราใส่ ห้าสิบสี่ ปุ๊บ อี เอ มันจะวางออเดอร์ให้เรา นะประมาณนี้นะครับ เราต้องใส่เผื่อไว้เมื่อกี้ประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ อี เอ ก็จะ ทำงานให้เรานะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะไปชนฝั่งใดฝั่งหนึ่งไหมนะครับว่า ตอนนี้เขาก็จะวาง pending ให้เราแล้วนะครับ มี buy stop แล้วก็ sell stop สองฝั่ง ราคาไม่วิ่งไปไหนนะครับ อี เอ ก็จะ วาง pending ให้เราประมาณนี้ ถ้าในระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ราคาไม่วิ่งไปทะลุฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ เขาก็จะ cancel ให้เรา โอเค เดี๋ยวดูว่า ราคาไม่วิ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู ฟังก์ชันต่อไปนะครับ เดี๋ยวมายกตัวอย่าง ฟังก์ชันตัว ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็น buy limit แล้วก็ sell limit เมื่อกี้เราตั้งเวลาไว้มัน พอดีเกินไปนะครับ ตั้งไว้ ห้าสิบเจ็ด อ่ะ ยกตัวอย่าง นะ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าเราต้องการ สตาร์ทเนี่ย เก้าโมง อ่า ศูนย์เก้าห้าสิบเจ็ด นาที ตรง time ตรงนี้นะครับ มันก็จะนับถอยหลังให้เราว่า ตัวที่เราตั้งนะครับ มันจะวางอีก กี่นาทีนะครับ ตัวนี้เราตั้งไปตัวนี้เป็น ห้าสิบหก แล้วนะครับ อีก ห้าสิบหก วินาทีนะครับ เขาก็จะวาง pending order ให้ ตรงเวลาสตาร์ทตรงนี้ก็คือเวลาก่อนข่าวที่จะออก นะครับ พูดง่ายๆ เป็น เป็นเครื่องมือมาช่วยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรง เวลานับถอยหลังตรงนี้นะครับ สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด อีกสิบวินาทีนะครับ นับถอยหลังตรงนี้ โอเค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่า พอถึงศูนย์นะครับ ก็ อี เอ ก็จะวาง pending ให้เรา buy limit แล้วก็ sell limit การทำงานประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เมื่อได้ ที พี หรือ เอส แอล นะครับ EA ก็จะ delete ออกให้เรานะครับ เดี๋ยวมาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ ตัว อ่ะมาดูเรื่องของตัว buy stop ยกตัวอย่างตัวนี้ ตัวนี้ก็ ห้าสิบแปด เก้าโมงห้าสิบแปดนาทีนะครับ นะห้า ก็จะนับถอยหลังตรงนี้นะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะ ออเดอร์ก็จะวาง pending buy stop ให้เรา โอเค เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดที่นี่นะครับ